กลับมาอยู่กับรายการสวยศาสตร์แล้วก็ตอนนี้อยู่กับคุณหมอดรุณีวัลย์ วโรดมวิจิตรนะคะ คุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมอจะมาช่วยตอบคลายข้อสงสัยเรื่องราวของความอ้วนที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย
ค่ะ
ๆ ท่านนะคะ น่าจะสงสัยกันอยู่อย่างเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
โมเมพูดถึงวิธีการหนึ่งที่มีมานานแล้วแต่ก็ยังฮิตอยู่ นั่นก็คือ
ค่ะ
Body Wrap นั่นเอง
อ๋อค่ะ
ถามนิดนึงค่ะว่า Body Wrap มันมีกลไกยังไง แล้วมันช่วยให้สัดส่วนเราเล็กลงตามที่เขาเคลมได้จริงไหมคะ
อ๋อค่ะจริงๆการใช้ Body Wrap ก็คือเป็นพลาสติกนะคะอาจจะมีการทาครีมหรือไม่ทาครีมก็ได้แล้วก็พันรอบบริเวณใช่ๆที่อยากจะลดน้ำหนัก
ค่ะ คือเอามาแบบ โมเมชอบเรียกว่ามันเหมือนมัมมี่นิดนึงที่เขาเอามาพันเราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะการระบายความร้อนจะทำได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายก็จะมีการเสียเหงื่อเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงจริงๆก็คือหลังจากที่เอา Body Wrap ออกนะคะมันก็จะมีการเสียเหงื่อไปก็จะเหี่ยวลงนิดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ เหี่ยวลงนิดนึงสัดส่วนมันก็เลยจะเปลี่ยนไปเล็กลง
<clears throat> เล็กลงใช่ๆ
ซึ่งอันนี้ถามว่ามันลดความอ้วนได้จริงไหมคะ
มันจะไม่ยุ่งกับเซลล์ fat หรือว่าไขมันในร่างกาย
อ๋อ
ไม่ได้ทำให้แบบว่าบางคนอาจจะเข้าใจว่าตายแล้วเดี๋ยวไขมันละลายอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยมันก็จะเป็นการเสียน้ำจากเซลล์เพราะฉะนั้นเซลล์มันก็จะเหี่ยวลง
ค่ะ เราก็เลยสัดส่วนเล็กลงทันทีที่ทำหลังจากที่ทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันลดความอ้วนหรือว่ามันทำให้เราแบบผอมหรืออะไรทั้งสิ้น
ไม่เลยเขาก็ไม่เคยเคลมด้วยว่าน้ำหนักจะลดหรือเปล่าเขาไม่เคยเคลมด้วยว่าอะไรแต่เขาจะบอกว่าสัดส่วนจะลดลง
ตายแล้ว ค่ะ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้ากลับไปทานน้ำนะคะเดี๋ยวมันก็จะได้น้ำก็จะ
ค่ะ เซลล์ก็จะ อิ่มน้ำขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช่แล้วเหมือนเดิม
อวบอิ่มเท่าเดิมนะคะแล้วทีนี้มันมีผลกระทบต่อร่างกายยังไงไหมคะในส่วนอื่นๆนอกเหนือจากการลดสัดส่วน
<clears throat> ค่ะก็จะเป็นลักษณะของการเสียน้ำนะคะทีนี้เวลาเหงื่อเราเคยชินมันก็เค็มๆหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนี่มันก็จะมีการเสียเกลือแร่ไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ขึ้นกับคนถ้าคนทั่วไปสุขภาพดีก็ไม่ค่อยมีปัญหา ถ้ามีโรคประจำตัวทานยาขับปัสสาวะเสี่ยงกับการที่จะเสียเกลือแร่อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะดูโรคประจำตัวของคุณด้วยไม่ใช่ว่าได้ยินคำว่าสัดส่วนจะเล็กลงแล้วก็จะรีบไปทำกันเลยทีนี้มีมาอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่
นอกจากจะทากันแล้วหลายคนก็บอกงั้นก็รัดกันไปในชีวิตประจำวันเลยก็แล้วกันพวกชุดกระชับสัดส่วนต่างๆที่เราเห็นแบบว่าโอ้ขายดีมากมายอันนี้มันช่วยกระชับสัดส่วนได้ในระยะยาวจริงๆไหมคะคุณหมอ
ทั้งตัวเลยใช่ไหมคะ อา อย่างงี้ค่ะเป็นว่าสมมุตินะคะเวลาคุณโมเมใส่เสื้อผ้าหลวมๆเวลาทานเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้ตัว
ค่ะ นั่นไง
ใช่ไหมคะ
สบายชุดนี้ค่ะถ้ารับประทานเนี่ยทานไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าหลวมมากจริงๆแต่ถ้าเวลารัดเข้ามามันจะรู้สึก
อา ใช่
เคยลองเหมือนกันจะไม่อยากทานอะไรเลยเพราะว่ากลัวแบบ
ใช่ค่ะ
กลัวหายใจไม่ออกมันแน่น
มันจะแน่น มันจะแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีงานวิจัยจริงๆค่ะที่เขาทำโดยการที่ให้ใส่เป็นแบบเหมือนกับเสื้อเกราะ
ค่ะ
นะคะแล้วดูว่าเวลาใส่เสื้อเกราะแล้วเนี่ยกินน้อยลงไหมผอมลงหรือเปล่า
ใส่เสื้อเกราะเลยอะ
ตัดเสื้อเกราะเหมือนเวลาคนที่กระดูกหักนึกออกเปล่าคะแล้วใส่เสื้อเกราะอย่างนั้นเลย
ค่ะอ๋อที่แบบรัดเอาไว้เลย
ใช่เหมือนคอร์เซ็ตฝรั่งเวลาที่ผู้หญิงจะแต่งงานแล้วก็ต้องใส่เสื้อรัดๆอะไรอย่างงั้นค่ะ
ค่ะ โครงกระดูกปลาวาฬเมื่อก่อนนะคะตอนนี้เป็นพลาสติกแล้วนะคะ
ได้ทีนี้สิช่วยค่ะช่วยแต่ประเด็นก็คือว่าคนเนี้ยจะทนกับมันไม่ค่อยไหวเพราะต้องอยู่กับมันทั้งวัน
ช่วยไหมคะ นั่นไง แต่คืออย่างโมเมรู้สึกว่าโอเคใส่ใน ในช่วงเวลาที่จำเป็นอะไรเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าให้ใส่ตลอดเวลามันทรมานเหมือนกันนะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอยากจะใส่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไร
เพียงแต่ถามว่าในแง่ของระยะยาวหรือสิ่งที่บอกว่าใส่แล้วจะทำให้ผอมหรือเปล่าด้วยตัวมันเองไม่ได้ทำให้ผอมอืม
มันไม่ได้ทำให้ผอม คือมันเหมือนเป็นปัจจัยที่เข้ามาช่วยเสริมให้เราระมัดระวังเรื่องการรับประทานมากขึ้นนะคะ
<clears throat> ใช่ๆ
ทีนี้ก็เข้ามาเรื่องอีกเรื่องนึงที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ส่วนตัวโมเมเองวันนี้อยากจะถามก็คือเรื่องของยาลดความอ้วนเพราะยาลดความอ้วนเป็นสิ่งที่ตั้งแต่โมเมโตมาเนี่ยมันจะต้องมียาลดความอ้วนที่เป็น
<clears throat> ค่ะ โอเค
อยู่ในตลาดมืดเยอะมาก ที่แบบว่า
ค่ะ
เหมือนแบบสาวๆก็จะต้องไปบอกต่อกันว่าคลินิกนั้นมียาลดความอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้กินแล้วผอมเลยแกอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ อะฮะโอเค โอเค
ยาลดความอ้วนจริงๆเนี่ยมันอันตรายขนาดไหนเพราะเราก็ได้ยินข่าวอยู่ไม่น้อยที่บอกว่าบางคนเนี่ยทานยาลดความอ้วนแล้วก็เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<clears throat> ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่ายาลดความอ้วนเนี่ยโดยหลักการที่เราจะอ้วนขึ้นก็คือ1เรากินเยอะขึ้น
ค่ะ
กับอันที่2ก็คือคนคนนั้นไม่ได้ใช้พลังงาน นึกภาพออกนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะมียาสักอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลดความอ้วนข้อที่1ก็คือไม่ให้เรากิน
อา มันไปกดบอกว่าอย่าหิวอย่าหิวอย่าหิว่
อาใชๆคำถามคือเราไม่สามารถจะกินยาลดความอ้วนได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ ถูกค่ะ
เมื่อไรก็ตามที่เราดึงยาออกความรู้สึกหิวเราก็จะกลับมาแล้วอาจจะมากขึ้น
นั่นก็เลยถึงไปเกิดที่เขาเรียกว่า Yo-yo effect ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องอันนั้นคืออันที่1 นะคะยาลดความอ้วนเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบันเอาในท้องตลาดไทยนะคะที่ได้รับการเขาเรียกว่ายอมรับโดยอย.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่จะช่วยลดการหิวเนี่ยเรายังไม่มีที่ให้กินระยะยาวนะคะที่มีขายอยู่ทั่วไปตามคลินิกเนี่ยโดยทั่วไปจะให้กินระยะสั้นถ้าคนไข้จำเป็นต้องกินนานกว่านั้นเราต้องคุยกันเรื่อง
อืม
side effect แล้วก็มีคุณหมอดูแลนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะไม่ใช่อยู่ดีๆไปจ่ายยาให้ตัวเองเดินเข้าไปแล้วก็บอกเลยคือคนไทยเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมลองคิดดูว่ามีเพื่อนกี่คนที่เดินไปบอกหมอเองว่าหนูจะกินยาอะไรอันนี้เป็นเรื่องเหมือนแบบเหมือนเห็น่เพื่อนทานแล้วผอมก็เลยมาแจ้งคุณหมอเลยว่าหมอคะหนูขอยาตัวนี้แต่จริงๆแล้วคือต้องปรึกษาคุณหมอมากกว่าให้คุณหมอเป็นคนแนะนำ
ใช่ <clears throat> ใช่ อา ใช อา ขอตัวนี้ใช่ค่ะ อา ใช่อันที่2ก็คือกินเข้าไปได้แต่ว่าทำให้ร่างกายได้รับน้อยลง เช่นสมมุติพอกินเข้าไปใช่ไหมคะก็อาจจะบอกว่าโอเคถ้างั้นเนี่ยร่างกายดูดซึมไปใช้นิดหนึ่งนะที่เหลือก็ไม่ดูดซึมแล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ที่เราเคยได้ยินว่ากินแล้วก็บล็อกอันนั้นบล็อกอันนี้อย่างงี้ไงคะค่ะ
นี่ไงคืออันนี้เป็นคำที่เป็นคำใหญ่มากที่เรามักจะเห็นในพวกผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในหลังๆมานี้
ใช่ ใช่ อือฮึค่ะ
อันเนี้ยมันทำงานยังไงแล้วมันบล็อกได้จริงคือ โมมาเห็นมีเพื่อนหลายคนหรือแม้กระทั่งตัวเองเวลาอ่านก็รู้สึกตื่นเต้น
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
ก็อุ๊ยตัวนี้ทานได้เต็มที่เลย คือถ้าทานตัวนี้ปั๊บจะสามารถกินอะไรก็ได้อย่างบ้าคลั่งแล้วก็จะไม่อ้วน
อือฮึๆ ค่ะ โอเค โอเค
อันนี้มันเป็นจริงไหมคะหมอ
<laughs> ไม่มีหรอกค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคะ
อันที่1เนี่ยยาที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะก็จะมีอาหารที่เรากินเข้าไปก็มีส่วนข้าวแป้งน้ำตาลเนาะที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ คาร์โบไฮเดรตค่ะ
กับส่วนที่เป็นไขมันนะคะตัวหนึ่งที่มันมียาใช้เลยก็จะเป็นตัวที่จะบล็อกไขมัน
ค่ะ อา
พูดง่ายๆเวลาที่เรากินอาหารเข้าไปเนี่ยไขมันก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็จะมีกรรไกรมาตัดไขมันให้เป็นก้อนเล็กๆ
ค่ะ อ๋อ
พอก้อนเล็กๆปุ๊บร่างกายก็จะดูดซึมไปใช้ได้
ค่ะ
นะคะทีนี้ยาตัวนี้เอายาก่อนเนาะยาเนี่ยก็จะไปออกฤทธิ์คือไปจับกรรไกรไว้ทำให้กรรไกรทำงานไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไขมันก็ยังเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่
ค่ะ
มันก็จะดูดซึมเข้าไปไม่ได้
อ๋อ
พอมันดูดซึมไม่ได้ปั๊บเรากินเข้าไปทางเดินอาหารเรา
ค่ะ
มันก็จะต้องไหลออก
อันนี้แบบตัดภาพเป็นแบบ
ถ้า ใช
dramatic มากนะคะเพราะว่าคือคนเขาไม่เคยมาบอกเราว่ามันบล็อกได้เท่าไหร่เขาพูดแค่ว่าบล็อกได้
่ 1ใน 3 เท่านั้น ใช
เพราะฉะนั้นคนก็จะแบบทานกันไปตามสบายใจเลย
่ อา ก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกแบบเหมือนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใช้ยาตัวนี้เนี่ยเราจะให้เหมือนกับเป็นตัวสอนว่าอาหารจานเนี้ยมันมีไขมันเยอะไหมอย่างเงี้ยืค่ะแต่ประเด็นคือคนกินแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันออกไปฉันกินเต็มที่แล้วเพราะมันออกไปแล้ว
อ ม นี่ไงคือ
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ผอม
อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่เราแอบคุยกันหลังไมค์เมื่อสักครู่นี้ว่าที่เขาบอกว่าโอ๊ยบางทีถ่ายเป็นแบบน้ำ
ใช่ อาใช่
มันอะไรเงี้ยก็มั่นใจรู้สึกว่าน้ำมันในร่างที่รับประทานเข้าไปน้ำมันได้ออกมาหมดแล้ว
หมด จริงๆไม่เกี่ยวกับของที่มีในตัวนะคะเกี่ยวกับของที่มีในจานที่เรากินนี่คือข้อที่1
อ๋อ
ข้อที่2ของที่มีในจานเนี่ยเราบล็อกได้แค่1ใน3ข้อที่3ผลข้างเคียงสำคัญที่สุดก็คือว่าพอไขมันมันไม่ดูดซึมเข้าไปมันก็จะอยู่ในลำไส้ปกติเรากินอาหารเนี่ยลำไส้เราจะดูดเก็บน้ำเพื่อจะให้อุจจาระเราแห้งแล้วเป็นก้อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พอมันเป็นไขมันปั๊บมันก็ดูดน้ำไม่ได้
อ๋อ
ก็จะยังคงมีน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะถ่ายออกมาแล้วก็จะเป็นปริมาณที่มันจะเหลวๆนิดนึงไม่เป็นก้อนแล้วทีนี้ถ้าน้ำมันมันเยอะก็จะถ่ายมาเป็นน้ำมันเยอะ
อ๋อ อืม ค่ะ
หูรูดเนี่ยมันไม่ได้ปิดสนิท
โอ้โฮรูด
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติบางคนเนี่ยแค่ตด
ค่ะ <laughs>
แค่ไอแค่จามอย่างเงี้ยก็แบบมีอะไรออกมาแล้วนึกภาพออกเนาะ
จริงขำแรงไม่ได้นะคะวิธีการนี้แนะนำไม่ให้ขำแรงเพราะว่าจะต้องวิ่งเข้าห้องน้ำทันที
อันนี้มีจริงๆ ใช่ค่ะ
<chuckles>
ก็ส่วนใหญ่จะบอกคนไข้อะค่ะเดินมาถามบอกว่าเนี่ยคุณหมอไม่เห็นบอกผมเลยบอกแล้วนะคะว่ามีบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องเอาผ้าอนามัยของภรรยามาใช้ เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้ชายก็ไม่ใช้เลยเพราะบอกว่ารู้สึกว่าทนไม่ไหว
แรงไปมาก มา ทนไม่ไหวใช่ไหมคะแล้วอันนี้ถามจริงๆว่านอกเหนือจากเรื่องของการที่จะทำให้การขับถ่ายมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีผลกับร่างกายในระยะยาวยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆค่ะ ค่ะ อ่า โดยทั่วไปตัวนี้จริงๆแล้วดูดซึมเข้าไปในร่างกายมันน้อยกว่า 1%นะคะมีการศึกษาในระยะยาวประมาณ
ค่ะ
4-5 ปีแล้วบอกว่าเอฟเฟกต์มันก็ side effect นอกเหนือจากเรื่องของท้องเสียนะคะแล้วก็ถ่ายอุจจาระมันๆก็ไม่ค่อยมีมากนะคะก็จริงๆตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ถูกระบุว่าให้เป็นยาได้
ค่ะ อา ค่ะ
ทีนี้นิดเดียวถ้าใครที่จะกินแล้วบอกว่าอุ๊ยมันดูดีเนาะผลข้างเคียงน้อย
ค่ะ ค่ะ
ประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักเนี่ยการศึกษาวิจัยระยะยาวบอกว่าปีหนึ่งลดได้ประมาณ4กิโล
อ๋อเพราะ
นี่เขากินทุกวันทุกมื้อ
ลองคิดง่ายๆว่าคำนวณว่าคุ้มกับเงินที่ต้องไปซื้อมาไหมนะคะถ้าจะลดได้แค่ 4 กิโล
<chuckles> ใช่ๆใช่ อันนี้ อันนี้ประมาณในแง่ของระยะยาวที่เขาทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้โอเคมันบล็อกไขมันแต่มีอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้คุณหมอเอ่ยถึงก็คือคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาล
<clears throat> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเกิดน้ำการ intake น้ำตาลยังบ้าคลั่งอยู่ยังดื่มน้ำหวานยังกินกาแฟหวานเจี๊ยบยังอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวกันกับการดึงน้ำมันเลยสิคะ
ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ๆเช่นสมมุติว่าถ้ากินตัวเนี้ยนะคะแล้ววันเนี้ยดื่มน้ำหวานเนาะดื่มกาแฟแบบที่โมเมว่าหรือว่ากินข้าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ช่วยอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่ช่วยอะไรเลย
ใช่
คนละเรื่องกันเลยโดยสิ้นเชิงนะคะคุณผู้ชมในส่วนของน้ำตาลและไขมันเพราะฉะนั้น่
ใช่ ใช
วิธีการเอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นต้องถามแล้วเราถามเรื่องวิธีการที่เราได้ยินตามท้องตลาดหรือในอินเทอร์เน็ตหรือในอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมายแล้วถามคุณหมอนิดนึงว่าวิธีการลดน้ำหนักหรือว่าการควบคุมน้ำหนักที่มัน effective หรือว่ามีผลมากที่สุดดีที่สุดที่คุณหมอแนะนำเนี่ยคือวิธีการอะไร
อะฮะ ค่ะ อา คือจริงๆประเด็นสำคัญเลยเมื่อกี้ที่คุณเมย์พูดก็คือว่าเราจะลดน้ำหนักเพื่ออะไรก่อน
ค่ะ อืม
นะคะตั้งใจจะลดหรือยังแล้วก็จะลดเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนพูดว่าสุขภาพเราจะไม่ดูที่น้ำหนักแต่เราจะดูพฤติกรรมที่เปลี่ยน
อืม ค่ะ
เช่นสมมุติบอกว่าจะลดน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพดีจะไม่มีการอดแล้วนอนนิ่งๆ
อา
เพราะว่าพออดปุ๊บมันไม่มีแรงจะทำอะไรแล้วก็จะนอนนิ่งๆหน้าก็จะโทรมไปน้ำหนักก็จะลดพอใจไหมอะ
ค่ะ ก็จะไม่สุขภาพดี ค่ะ ไม่พอใจค่ะ
เราอยากจะสุขภาพดีเราอยากจะเดินไหวเราอยากจะแบบรู้สึกว่าโอ๊ยกระฉับกระเฉงใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายจะเป็น
แอ็กทิฟ ค่ะ
keyword ที่สำคัญสำหรับคนที่ลดน้ำหนัก
ค่ะ
ทุกคนที่ลดน้ำหนักแล้วลดได้ดีๆลดได้เยอะๆรวมทั้งลดได้นานๆส่วนใหญ่จะต้องมีการออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยตัวที่จะควบคุมหลักๆเลยคือปริมาณกล้ามเนื้อ
อา
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเกิดมาแล้วเราตัวเล็กๆแล้วเราก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะไม่ได้แบบว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกครั้งที่เรากินมากขึ้นคุณหมอจะสมมุติว่าเราได้เงินเยอะขึ้นเราจะเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้ามา
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้กินน้อยๆก็ใส่เสื้อบางๆ เย็นนี้ไปบุฟเฟ่ต์เนาะก็จะไปซื้อแจ็คเก็ตมาแล้วก็สวมทับเข้าไป
คุณพระ
เราก็จะสวมไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะยาวก็คือเหมือนกับคนที่เป็นเหมือนตัวที่เป็นมาสคอต
ค่ะ อา
ตัวข้างในเล็กๆแต่เราแบกของเยอะๆเราก็จะหมดแรงเพราะว่าเราแบกของมากเกินไป
เห็นภาพมาก
การเคลื่อนตัวมันก็จะแบบช้าลง
ช้า ค่ะ
ทีนี้เวลาที่ไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้คนข้างในเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
พอแข็งแรงขึ้นปั๊บเนี่ยถามว่าเด็กตัวเล็กแบกของ
ค่ะ
ในของที่เท่ากันนะกับผู้ใหญ่ตัวโตแบกของ
ค่ะ ค่ะ
มันจะรู้สึกไม่เหมือนกันทันที
รู้สึกต่างกันทันที
นั่นคือในกรณีเอฟเฟกต์ของการออกกำลังกาย
ค่ะ
แล้วผลลัพธ์เขาเรียกทางอ้อมก็คือการเผาผลาญจะดีขึ้นก็เหมือนคนตัวเล็กแล้วก็แบกของชิ้นหนึ่งกับคนตัวโตในแบกของที่เท่ากันความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันทันทีนึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่จริงๆ อันนี้สงสัยเพิ่มต่อมาอีกเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนที่ออกกำลังกายอาจจะมีความท้อใจว่าทำไมเหมือนออกกำลังกายไปแล้วอะน้ำหนักมันไม่เคยลงเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเหมือนเลิกเพราะว่า
อะฮะ
ฉันไม่ผอมสักที
โอเค
แต่จริงๆได้ยินมาอะอย่างตัวเราเองเนี่ยเรามีความเรียนรู้มาว่ากล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ให้ไปสนใจเรื่องน้ำหนักมากอันนี้จริงไหมคะ
โอเค อย่างนี้ค่ะเวลาโมเมซื้อไก่หรือซื้อหมูก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นมัน
ค่ะ
กับส่วนที่เป็นเนื้อสัน
ค่ะ
ตัดก้อนให้เท่ากันเป๊ะเลยแล้วชั่งน้ำหนักคิดว่าอันไหนจะหนักกว่ากัน
เราว่าอันที่เป็นเนื้อสันแน่นอน
แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยในมวลที่เท่ากันเนี่ยเนื้อหรือกล้ามเนื้อเนี่ยจะหนักกว่าประมาณ3เท่าอะค่ะ
แน่นอน ค่ะ ค่ะ 3เท่า
ใช่ๆ
คือไม่ใช่แค่แบบนิดหน่อยนะคือแบบ3เท่า
ใช่ค่ะในมวลที่เท่ากันทีนี้นึกภาพอย่างนี้ค่ะคนปกติแล้วไขมันเนี่ยเหมือนเอาฟองน้ำมาพัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อจะให้ได้มวลเนี่ยฟองน้ำมันก็จะหนาขึ้น
หนาขึ้น
เหมือนเมื่อกี้ที่บอกใส่เสื้อเมื่อเราออกกำลังกายเราก็จะถอดเสื้อไปแล้วคนข้างในก็จะแข็งแรงขึ้น
ค่ะ อ
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อจะเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ
ไขมันจะลดลง
ลดลง
ถ้าไปชั่งน้ำหนักซึ่งเป็นภาพรวมเนี่ยมันก็จะเห็นน้ำหนักอาจจะเท่าเดิม
อืม
แต่สิ่งที่เปลี่ยนคือความรู้สึกเขาเรียกประสิทธิภาพสมรรถภาพทั้งหลาย
ค่ะ สมรรถภาพของร่างกาย
จะดีขึ้นที่สำคัญค่ะเสื้อผ้าจะเล็กลงแน่นอนถ้าเสื้อผ้าเล็กลงนะคะน้ำหนักอาจจะไม่ได้เปลี่ยนนะคะเดินแล้วคล่องตัวขึ้นแบบนี้สบายใจได้
อืม ค่ะ
ทำต่อไป
คืออย่าไปแคร์เรื่องตาชั่งมากนักบางทีพอเราเห็นว่าอุ๊ยเพื่อนหนัก40เท่านี้คนนั้นหนักเท่าก็เลยเครียดก็เลยยิ่งนอยหนักกว่าเดิมแต่อย่างโมเมเองอะอย่างที่บอกเหมือนที่คุณหมอเล่าเลยค่ะพอไปออกกำลังกายมาสัก3เดือนเนี่ยเราเห็นความกระชับที่มันเปลี่ยนแล้วเราใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นก็เอาตรงนั้นเป็นหลัก
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องของอาหารเมื่อกี้เราพูดกันเยอะแล้วว่าการกินมากกินน้อยกินไขมันกินแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามักจะเห็นเดี๋ยวนี้แปะและแชร์กันเยอะๆก็คือพวกสูตรลดน้ำหนักต่างๆอดเลยอดวันนี้เดี๋ยวกินเฉพาะน้ำพอเดี๋ยวไปกินน้ำผลไม้ทั้งวันหรืออะไร
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ อะฮะอะฮะ
สูตรลดน้ำหนักเหล่านี้เนี่ยมันเชื่อได้มากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
หลักการอย่างนี้นะคะถ้าเอาน้ำหนักลดลงเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานที่เรากินเข้าไปน้อยเราได้ตังค์น้อย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องถอดเสื้อไปขายเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องผอมลงแต่ประเด็นก็คือว่าเวลาเราถอดเสื้อเนี่ยเราจะถอดแค่เสื้อข้างนอกหรือว่าเราจะทำให้ตัวเราเนี่ยเหี่ยวไปด้วย
ค่ะ เหี่ยวไปด้วย
มันเหมือนต้นไม้พอมันไม่มีน้ำมาเลี้ยงอะค่ะต้นมันก็จะแคระแกร็นด้วยถ้าแคระแกร็นหมายความว่าตัวเล็กอยู่แล้วก็จะยิ่งเล็กไปอีกการเผาผลาญยิ่งน้อยอีก
ค่ะ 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 ค่ะ
ครั้งต่อไปจะผอมก็ต้องอดหนักเข้าไปอีกนี่คือสิ่งที่คน
อืม
อดอาหารแล้วจะเจอเช่นช่วงแรกอดแค่นี้น้ำหนักลดไป3โล
ค่ะ ค่ะ
อ่ะครั้งที่2มาอดใหม่น้ำหนักอาจจะลดไปแค่2โลหรือว่าไม่ลดเลยครั้งสุดท้ายอดเท่าเดิมเลยน้ำหนักก็ไม่ลดแล้ว
อื ม ไม่ลดแล้ว
เพราะว่าการเผาผลาญมันจะเริ่มแย่ลงเนื่องจากกล้ามเนื้อมันน้อย
อา จริงๆแล้วก็คือแนะนำให้ทานให้พอดี
อันที่1ก็คือเป็นแคลอรี่ก่อนเนาะก็คือจะต้องลดแคลอรี่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นของที่แคลอรี่ต่ำหมดเลย
ค่ะ อืม
ประเด็นอีกนิดนึงคือเราอย่าไปลดส่วนที่มันเป็นโปรตีน
อานี่ไง
เพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยถูกสลาย
อ่อนแรง
ใช่เพราะว่า
ไม่มีพอที่จะไป burn อะไร
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะให้ทานผู้ที่เป็นโปรตีนด้วยนะคะทีนี้โปรตีนเป็นอะไรเนื้อสัตว์ไข่นม
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็อย่าติดมัน
อย่าติดมัน
ใช่ไหมคะไข่ทานได้นมทานได้ถ้ากลัวมากก็เป็น
ค่ะ
low fat อะไรแบบนี้
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดโมไปดูในสูตรอาหารเนี่ยถามว่าให้อดสักวัน2วันจะเป็นอะไรไหมบอกส่วนใหญ่ห้ามอดน้ำ
ค่ะ อาต้องดื่มน้ำ
อดอาหารเนี่ยจริงๆถ้าเป็นคนสุขภาพแข็งแรงเลยเราสามารถจะอดได้
ค่ะ
แต่พออดเสร็จปุ๊บร่างกายก็สลายตัวเองนะ
แล้วพวก Clean Food อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ปัจจุบันนี้เห็นมาก มี service มี Delivery มีอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ
Clean Food เนี่ยเราควรจะมีวิธีการดูยังไงว่าอะไรมัน clean จริงอะไรมันเป็นการสร้างขึ้นมาให้เรามโนว่านี่
ค่ะ
clean แล้ว
อะฮะโอเคใน concept ของ clean ก่อน concept นะคะ concept ของ clean ก็คือ back to nature คือกลับไปสู่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายนี้ไม่ใส่
ค่ะ ค่ะ ตัดออกไป
เพราะฉะนั้นสิ่งปรุงแต่งมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นพวกของเกลือผงชูรสซอสทั้งหลายน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายขาวนี่ไม่ใส่นะคะคลีน
ค่ะ ไม่ใส่เลย ค่ะ
อันที่2พวกแป้งหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นพวกขัดสีก็ไม่ใช้หมดเลย
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นไปได้จริงๆคลีนอยากจะได้ออร์แกนิกด้วยซ้ำไปเพื่อจะให้
อืม
ครอบคลุมว่าอ๋อของที่เราเอามาตั้งแต่ตอนที่จะเริ่มมากินเนี่ยมันปลอดภัย
มันปลอดภัย
ถามว่าดีไหมก็ตอบว่ามันไม่ได้แย่เนาะมันก็โอเคแต่ประเด็นคือหลายๆทีเวลาที่เราซื้อเราไม่ได้ทำอาหารเองเราก็อาจจะบอกว่าเราหายากนิดนึงเพราะฉะนั้นืถ้าเอาแค่หลักการของคลีนนะคะข้อที่1เนี่ยพวกที่เป็นธัญพืชข้าวก็ไม่ขัดสี
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ
ผักเนี่ยก็ให้เป็นผักสด
มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ใช่ไหมคะ ผักสดผลไม้สดใช่ไหมคะเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็จะไม่กินพวกที่มันเป็นไขมันเขาก็จะทริมหรือว่าเอามันออกไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ ให้เป็นแบบ lean meat ต่างๆค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่เติมน้ำมันด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนที่มันปรุงแต่งเยอะๆเราก็ไม่ชอบไม่ว่าจะเป็นเกลือน้ำตาลพวกนี้ก็ดีนะคะเพราะว่าจะได้ลด เขาเรียกอะไรนะคะพอเวลาเราลดทุกอย่างเนี่ยค่ะลิ้นเราก็จะเริ่มรับรสน้อยลง
มันเหมือนปรับการรับรส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็จะ
ให้มันไม่ติดพวกแบบว่าสิ่งปรุงแต่ง
น้ำก็จะต้องเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์อันนี้สำคัญไม่มีเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงคลีนเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ
concept ที่โอเค
ค่ะ
ใช้คำว่าเป็น concept ที่โอเคแต่ถามว่า
โอเค
จำเป็นต้องจ่ายตังค์ไปซื้ออาหารหรือสั่งอาหารคลีนไหมอันนี้ไม่จำเป็นเราสามารถที่จะปรับจากสิ่งที่เรามีได้
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเรื่องของอาหารคลีนเนี่ยเราแอบเสริมคุณหมอนิดนึงก็แล้วกันว่ามันสามารถเตรียมได้เองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ของแพงหรือใช้ผักฝรั่งหรืออะไรต่างๆจริงๆแล้วอาหารไทยมีเยอะแยะมากมายแต่แค่ปรับวิธีการปรุงเขาเท่านั้นเองนะคะให้มันดีขึ้นอันนี้ก็น่าจะช่วยได้
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยนะคะครอบคลุมทุกอย่างเลยเกี่ยวกับการลดความอ้วนนะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอดรุณีวัลย์มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเราขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ไอเดียค่ะว่าถ้าเกิดคุณอยากที่จะสุขภาพดีขึ้นควบคุมน้ำหนักแล้วก็สวยกันอย่างมีสติเนี่ยนะคะจะต้องทำอย่างไรบ้างแต่แน่นอนค่ะถ้าเกิดอยากจะดูดีแบบเดี๋ยวนี้เลยเราก็มีวิธีการช่วยในช่วงหน้านะคะให้คุณสามารถแต่งตัวให้สวยผอมเพรียวมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวมาติดตามสวยศาสตร์ค่ะ